สวัสดีค่ะ พรทิพย์Channel ค่ะ วันนี้นำมะเขือมาฝากค่ะ มะเขือเปราะนะคะ เป็นมะเขือเปราะพันธุ์มะเขือขาวเจ้าพระยาค่ะ มะเขือเปราะกินได้อร่อยค่ะ กินได้อร่อย กินกับน้ำพริก กินกับแจ่ว กินกับ ลาบหมู ลาบไก่ ลาบวัว บางคนก็ไม่กินดิบค่ะ บางคนก็ กินกินสุกค่ะ กินต้มสุก กิน ลงใส่แกง ทำเป็นแกง แกงเนื้อ แกงเขียวหวาน แล้วก็ทำเป็นเมนูอะไรอีกทางภาคอีสานนะคะ ซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือ เนียนบะเขียบ้านเฮาค่ะ เป็นเมนูโปรดของคนทางภาคอีสาน เนียนบะเขือ ก็อร่อยค่ะ ต้มก่อนแล้วก็ ต้มใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็เอามาตำค่ะ ตำใส่ ใส่ผักใส่พริกผงพริกป่น แล้วก็ปรุงรสอร่อย แล้วก็นำน้ำพริกลงไป นำป่นปลาลงไปนำนะคะ แล้วก็ตำอร่อยค่ะ เมนูนี้ซุปมะเขือค่ะ อันนี้มะเขือเปราะ มะเขือขาวเจ้าพระยาน่ากินมากๆค่ะ เป็นพืชผักที่นิยมทำอาหารไทย มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง แล้วก็นำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุก บางคนก็ไม่กินดิบค่ะ บางคนก็กินเฉพาะที่ใส่ในแกงนะคะ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ มะเขือเปราะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดี อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ อันนี้ก็ซื้อมาจากบ้านเพื่อนค่ะ ปลูกผักขายนะคะ สรรพคุณแล้วก็ประโยชน์มะเขือเปราะ มะเขือเปราะมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดี อุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ ช่วยย่อยอาหารแล้วก็ขับถ่ายได้ดี ขับถ่ายได้สะดวก ช่วยระบบขับถ่าย แล้วก็การรับประทานมะเขือเปราะสามารถช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร แล้วก็ส่งเสริมการขับถ่ายได้ดีนะคะ กินมะเขือเปราะกินท่านที่ชอบกินดิบก็กินดิบ ท่านที่ชอบกิน ใส่แกงก็ชอบกินใส่แกงค่ะ บางคนก็กินดิบอย่างเดียว กินกับน้ำพริก กินกับแจ่ว เป็นอาหารชั้นเลิศนะคะ ตำซุป ซุปมะเขือ ซุปมะเขือทางบ้านเราก็เป็นเมนูของโปรดทางภาคอีสาน เนียนบักเขือบ้านเฮาค่ะ เรียกสั้นๆว่าเนียนบักเขียนะคะ เนียน เนียนเขีย ช่วยระบบย่อยอาหารขับถ่ายได้สะดวก แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือด มีงานวิจัยนะคะ มะเขือเปราะมีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยสำหรับงานวิจัย แล้วก็ลดความดันโลหิต บำรุงหัวใจ แล้วก็ลดความดันโลหิต มีประโยชน์ในการบำรุงหัวใจ แล้วก็ช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วย อุดมด้วยสารอาหาร มีแคลอรี่และวิตามิน เมนูโปรดนะคะ เมนูโปรดก็จะ กินได้อร่อยก็คือแกงเขียวหวานเราก็ชอบนะคะ แกงเขียวหวาน มะเขือเปราะสามารถนำไปทำอาหารได้หลายอย่างโดยการปรุงสุก แล้วก็ช่วยลดสารโซลานีนที่อาจทำให้เกิดอาการปวดข้อในบางคน หากรับประทานดิบในปริมาณที่มาก กินดิบก็ไม่ดีค่ะ ไม่ใช่กินเป็นกินเป็นจาน กินสองสามลูกก็พอ ซุปมะเขือ อาหารอีสานรสแซ่บที่ใช้มะเขือเปราะเป็นส่วนประกอบหลัก แล้วก็แกงเขียวหวาน มะเขือเปราะเป็นส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้ในแกงเขียวหวานไทย อาหารไทยค่ะ นี่คือเมนูยอดนิยมแล้วก็กินเป็นผักเคียงค่ะ นิยมกินควบคู่กับน้ำพริกหรืออาหารรสจัด ลาบหมู ลาบไก่ ลาบวัว ก็กิน กับมะเขือเปราะได้ค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือ มะเขือพวงเนาะ มีหลายอย่าง มะเขือเปราะ มะเขือคืน มะเขือพวง บางคนก็ชอบกินมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงก็อร่อยดีนะคะ มีประโยชน์ลดความดัน ต้านเบาหวาน การปรุง ปรุงให้สุกนะคะ บางคนปรุงไม่ปรุงไม่สุกนะคะ แกง แกงก็ยังไม่ ไม่สุกนะ ยังแข็งแข็งอยู่นะคะ ถ้าเรา ถ้าเราปรุงก็ปรุงให้สุก อ่า ถ้ากินดิบก็กินดิบไปเลยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือขาวเจ้าพระยา นำสรรพคุณดีๆ มาฝากมาต้อนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ